สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องเปรมคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปตายทางใด หาแต่แนวมากินพี่น้อง มื้อนี้ได้ผัดกะเพรา ผัดกะเพราหนวดปลาหมึกพี่น้อง มาฝากพี่ตอนน้อง มาแซ่บๆ เหมือนกันเด้อครับพี่น้องเด้อ บ่เว้าหลายยายห่าง ใส่เลยพี่น้อง ราดข้าวไข่ดาว จัดหนักโลดมื้อนี้ เมื่อวานลืมกินข้าว โอ้ย เผ็ดจวดจ้าดขนาดพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ หนวดปลาหมึกหอมเน้นๆ เลยพี่น้อง ไข่ดาวแบบสุก คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง แซ่บ คำตาสวด เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน มันว้าวมากพี่น้อง มันว้าวมาก บอกได้คำเดียวครับ ว้าว แซ่บ โอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย สุดยอดพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้น้องเปรมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ